ลงเทศหน่อยอะ
โอ้ยเขินเลย
นี่ไง
พวกใครเสร็จแล้วดี
อ๋อ
ยอด
ของแท้มึง
ของแค่
ฉันชอบผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
โอ้ ผัดกะเพรา
กับ ซาลาเปา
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 โอ้นี่แหละสูตรเด็ด เวลาเข้าป่าต้องมีตัวนี้
จริงเหรอ
แม่
โอ้ย เมื่อลูกน้องรอดออยากเจอนะคะ ไปเลย เฮลโล สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนเมื่อ
ฮะ
จะไปไหนเนี่ย
มาดูกันค่ะว่าน้องๆวันนี้มีกิจกรรมทำอะไรบ้างนะไป นี่น้องเขาหาฟืนอยู่เพื่อทำกับข้าว
อ๋อ น่าจะทำกับข้าวนะ
ใช่
ดำรงชีพในป่าวะ
ใช่ เขาพรางหน้ากันเยอะมากเลยอะ
จำไม่ได้เลยใครใครที
หรือว่าแอนต้องพรางหน้าด้วยปะ
ถูกต้องเขาอยู่ป่ะคุณพัง
ไปเดี๋ยวไปดูน้องกลุ่มแรกกัน
มีไม่มีส่วนลดทีมหรอคะ
<laughs>
อุ้ยตัวจริงเหรอขอจับหน่อยนะหนูขอถ่ายด้วยนะ
ถ่ายเลยครับ
ได้
ป๊อปถ่าย เฮ้ยช็อกโกแลตติดฟัน
ให้ลงเทศหน่อยอะ
โอ้ยเขินเลย
มาถ่ายกูเทศหน่อยคนไหน
เขินเขินครับ
นี่ไง ไปเร็วๆเขาก็เยอะหยิ่งนะ
พักก่อนพักก่อนเขิน ครับ สองครับหนึ่งสอง โอเคครับเรียบร้อยครับ
ขอ15ขอ15นะ1 2 3สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องๆดูดิ ไม่เป็นการอันทำงานเลยตอนนี้
เออ ตอนนี้น้องกำลังทำกิจกรรมอะไรครับ
น้องกำลังทำกับข้าวใช่ไหมคะอันนี้ทำอะไรคะเนี่ย ต้มมาม่า
ต้มมาม่า เมนูง่าย
โอมากาเสะค่ะสดๆเลยทำให้
ๆนี่
นี่
อันนี้เอามาจากบ้านเลยป่ะครับ
บ้านบางโพค่ะ
บ้านหนองโพเลยโอ้ส่งตรงจากบ้านหนองโพ
ปูเทศต้องไปกินซอยจูแล้วค่ะ
เฮ้ยต้องมีสิ่งใส่ช่วย
ก่อนสั่งซื้อโปรดสั่งเสียนะคะ
<laughs> ทำไมครับ
หยาบค่ะติดคอ
<laughs>
เอาเจ้าจัดฟัน เอ้าถึงป่ะ เทพพามาถ่ายรูปค่ะแต่ละวัน
อันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
หนูยังคิดไม่ออกเลยค่ะ
ยังคิดไม่ออกเลยบอกครับ
ไม่รู้หนูจะทำอะไร
มีอะไรบ้างครับ
ข้าวก่อนค่ะข้าวไก่
เขาเอาอะไรมาให้บ้างไก่โอ้โห
มาม่า ยังดีนะเนี่ยผัดมาม่าใส่ไข่ใส่ไก่
อ่าความคิดดีความคิดดีครับ
กินได้บ่ได้ก็อีกเรื่องนึง
<laughs> โอ้โห
อะไรกินคะกลุ่มนี้
เออ
อุ้ย มาม่าไก่ ปลากระป๋องไข่
มาม่า
เมนูแบบไข่ค่ะ คั่วไข่เสร็จแล้วดี
มา
อ่า
ยอด
ของแท้มึง
ของแท้ อ๋อกำลังหุงข้าว
ครับ ทำเมนูอะไรกินครับเนี่ยครับ
ยังไม่คิด
ยังไม่คิดได้มาแล้วเปล่าครับอุปกรณ์
แต่รู้ แน่ๆว่าน่าจะเป็นมาม่า
จะทำอะไรอ่ะให้หมูเทศอะไรมีอะไรช่วยไหมคะ
<laughs> ไม่ค่อยมีใช่
ไม่มี สงสารหมูเทศเนาะอยู่บ้านก็โดนเมียใช้แล้ว
<laughs> เมนูง่ายๆต้มไข่
กับอะไร
ต้มไข่กับข้าวสวยเนี่ย
เออใช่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 
เป็นไง
เมื่อกี้ ได้น้ำตามาเลยค่ะ
เหมือนไปสนามรบอะ ดูควันมึงโอ้โห
สู้เพื่อน้อง FC
อ่า
ถ่ายรูปนะทุกคน
ตอนนี้เขากำลังทำกับข้าวกันอยู่
ใช่เดี๋ยวมารอชิมก็ได้บางคนอาจจะทำเสร็จแล้วบางคนกำลังทำอยู่
อ่า
โอเคทุกคนมาดู
ต้มไก่ค่ะ
ต้มไก่
ต้มอกไก่ด้วย
โอ้มีแต่อกไก่เลยครับบำรุงบำรุง
น้ำยังไม่เดือดเลยไก่ใส่แล้ว
<laughs>
สุดยอด
อันนี้มีทำอะไรบ้างครับเนี่ยครับ เมนูอะไรครับ
ใส่ไก่ค่ะ
โอ้โห
ต้มฟักทองใส่ไก่
ต้มฟักทอง
นี่ต้มฟักทอง
โอ้ดีวะ
เอาคืนมาป๊อป
โอ้ดีดีครับดี
ขอทางให้เตาแก๊สก่อน
อันนี้คือสุกแล้วป่ะ
รู้ป่ะสุกกันหนึ่ง
คิดว่าสุกแล้ว
อย่าฟ้าวหากระข้างมึงยานี่ดิ ตัวนี้
สุกแล้ว
มันฮ้อนนะ เหมือนว่าจะไม่ได้นะ อ้าว
ยังยังยัง ยังอยู่ <laughs> อีกนานครับน่าจะอีกนานอ่ะ
เอาฟ้าออกมาข้างมันสิบซุปได้ไปเลยไปเลยนี่ค่ะมันร้อนนะ
เออ ไม่ร้อนไม่ร้อน ยังไม่สุกยังไม่สุกยังอยู่ประมาณอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไรนะ
รู้แล้วทำไมมันไม่สุก
ทำไม
มันสูงเกิน
เออมันสูงเกิน
เกิน
เอาตรงต่ำกว่านี้เหรอ
ใช่ใช่สุกแล้วป่ะครับ
ไหนไหนไหน
อ่า
แล้วกูดูได้เลย
ไหน
อันนี้เปิดไม่ได้ อันนี้ร้อน
โอ้โห เห็นไหมครับ
อันนี้เปิดไม่ออกเอาได้ส่งถ่ายรูปให้หน่อยได้
โอเคได้ค่ะ
นี่
ไม่
ของแท้ของแท้
มือแค่
อ่าพี่ไอโบราเม่ครับ วันนี้ก็จะไปพาไปชมนะครับพาไปดูอัน น้องนักเรียนแลกเปลี่ยน
รอดอ อ่า
นะครับ มาจากประเทศเยอรมันนะครับ
โอ้โห
ก็จะเดี๋ยวจะพาหมูแอมไปสัมภาษณ์น้องนะครับ ว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างแต่เรามีไกด์อยู่เรามีไกด์
เราจะพูด อ๋อมี
โอเค
ตามมาเลย
ไกด์อยู่ ไปครับ
ตามมา
อ่า
ลาบ
ล่ามละ
น้องเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจากเยอรมัน
อ๋อเยอรมันเหรอคะ
อืม
โหแอมนะคะ อ๋ออัลลานาเหรอคะ อ๋อมะนาวชื่อมะนาวน้องมะนาวนะคะ
มะนาวมะนาว
อยู่ไทยกี่ปีแล้ว อยู่ไทยกี่เดือน
You live in Thai 7 months now. 7 เดือนค่ะ
7 เดือนโอ้
อ๋อ 7 เดือน
7 เดือนแล้ว
เป็นไงบ้างคะชอบไหม
ใช่ฉันชอบค่ะ
ชอบเออชอบ
ก็
น่ารัก
อยู่จังหวัดไหนของเยอรมันครับเนี่ย
อยู่
City
อ๋อ
อะไรนะ
เบอร์ลินเบอร์ลิน
เบอร์ลิน
โอเค
อ๋อเนี่ยนะเขาเคยฝึกกับทหารฝรั่งนะ
ทหารอเมริกามาเหมือนกันแต่ก็จำไม่ได้แล้ว
อันนี้นี่ อ๋อ ถามดิถามน้องถามน้อง
ไม่ค่อยได้แล้ว
<laughs> ชอบกินอะไรในเมืองไทยคะ
ฉันชอบผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
โอ้ ผัดกะเพราโอ
เออ้ กับ ซาลาเปา
ซาลาเปาซาลาเปา
ซาลาเปา อ๋อส้มตำชอบไหม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่ อายุเท่าไหร่แล้ว
ฉัน อายุ16 ปีค่ะ
16 ปี
โอ้16 ปีอู้ พูดภาษาเยอรมันกับน้องเลยเนี่ย
โอ้ภาษาเยอรมัน ไม่ได้เลยครับ
ฟังภาษาไทยรู้เรื่องอยู่ใช่ไหม บาง
speak ไทย
ไทยแลนด์
นิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย สุดยอดขอบคุณค่ะ thank you ค่ะ
จริง
ขอบคุณค่ะว่ายสวยมาก
อยู่กับ host ที่เป็นคนไทยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยน่าจะพูดไทยบ้าง
แล้วพักอยู่แถวไหนครับทีนี้ครับ
พักอยู่ใกล้ๆโรงเรียนบ้านแพงเลยค่ะว่าเรียนอยู่โรงเรียนบ้านแพง
อ๋ออยู่บ้านแพงเหรอครับเนี่ย
อ๋ออยู่บ้านแพร เดี๋ยวแวะไปบ้านแพรเดี๋ยวซื้อกะเพราไปให้น้องเลย
ซื้อกะเพรา
ผัดกะเพราให้น้องกินนะ
ไอ้ cooking นะพูดนะอย่า
ไหนไข่
เย้
ใครว่างดูข้าวหน่อยตรงนี้มันน่ะ
ไป
โอ้โห
พอเวลาใกล้จะหมดแล้วค่ะเหลืออีก
อ่า
40 นาที ใช่ค่ะ
อ๋อ ครูเขามีเวลาให้ป่ะครับ
ค่ะ
ครูมีเวลาให้เท่าไหร่
อ๋อ
ถึง5 โมง
ถึง5 โมงกลับ
5 โมงกลับอ๋อ
อ๋อ ไม่ใช่5 โมงกินเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
บอกว่า5 โมง
ฮะ
ต้มมาม่าแต่ยังไม่ไข่
เขาไม่มีข้าวให้เหรอครับ
มีค่ะ
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
ข้าวไม่ไหม้นะคะ
ข้าวไม่ไหม้ค่ะ
สุกแล้ว
ถูกแล้ว
สุกเรียบร้อย
ข้าวไม่ไหม้ที่แปลว่าไม่ไหม้นะคะ
ยอด
ข้าวไม่ไหม้ข้าวไม่ไหม้ที่แปลว่า
ไม่ ร้อยแล้วน้องจะได้พร้อมแล้ว
ไข่ตุ๋น นี่พร้อมกินยังคะ อ่า
ข้าวไม่ไหม้นะคะ
ข้าวไม่ไหม้ โอ้ไข่ตุ๋น เอาเรื่องเอาเรื่อง
อยากกินแล้วอยากกินแล้ว
เอาเรื่องนะแก๊งนี้เขาเอาเรื่องว่ะ
จับนี่มึงอ่ะ
อันนี้คือ
อันนั้นนี่คืออะไรครับเนี่ยครับเนี่ย
สิ้นแดดเดียว
สิ้นแดดเดียว
อ่ะ
ได้มาได้ใส่ครับ
บ่หูขันไปเอา
นี่มาครับ
ได้มาจากเพื่อนอีก
อ๋อ
นางเค็มพร้อมแล้วค่ะ
ไข่เค็มพร้อมแล้วครับ
โอเคพร้อมแล้วโอเค
โอ้โหชำนาญการเหลือเกินครับ
มันนักแข่งมันจะกินอะไร
ค่ะ
นี่โอ้นี่แหละสูตรเด็ด เวลาเข้าป่าต้องมีตัวนี้
จริงเหรอ
แมน
ทำไมอ่ะ
เออมันกินง่ายไง แก้เหงา
ไหมคะ
แล้วก็เวลาเข้าเวรมันก็จะไม่ง่วงเลยนะ เคี้ยวไปเรื่อยไงเออใช่ครับ
อืม เคี้ยวไปด้วย เอาหมูเทศชิมไหม
กินได้อยู่ป่ะ
เอาให้บ้าง
เออแขวดีนะ
นี่นะ
รายการครับ
กูแหละอมฮอดบ้าน
ผมมาบ้าน
แซ่บแซ่บค่ะ ตัวเราบังคุณนะ อันนี้แบ่งใครไหม
เอาอีกไหมคะ
แบ่งให้หมูเอ็มนะ
พอแล้ว
ครูปฐมพรค่ะ ครูจะกินไหมนี่
อืม
ไปกินน้ำทาง
บรรยากาศดี
อะไรนะ
ไม่ไปกินน้ำทาง
ให้ไปกินนำทางโอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ ของฝากจากน้องรอดอนนะคะหนังเกมสีตอน
เอาว่ามัน
ข้าวค่ะ
เอิญมูรอดอด้วยกินข้าว
เอาแอมลงไป ชิมมือน้องนะ
ให้น้องกินก่อนแล้วเนาะน้องเป็นคนทำ
เออ ต้มมาม่าฝีมือน้องเลย
อะ ต้องมาฝีมือน้องบอก น้องบอกว่า
โอ้ติดจนติด สอมไปใส่เฮ้ยสอมเพื่อนอ่ะซ้อม ไม่ได้อยากจิ้มอย่างดอกอยากจิ้มไก่ใหญ่
ได้กินไก่ใหญ่ๆออกมานี่
โอ้ยมาทางนั้นอันนี้กับ
มาม่า
มาปลากระป๋อง
ห้ามจับอันนี้เด้อมันทันได้หรอ ล็อก
ไปไหนกินแบบเกาหลีเด้อ
ย่าแล้ว เอามาคืนน้ำเด้อเขารับผิดชอบเด้อ ว่าไงคะเชฟเอียน เอาหยัง
นี่
คือมีตะเกียบ
อือหือ เอาเรื่อง
เหมือนวันนี้น่ะมี
ไม่ ปลากระป๋องอร่อย
อ่ะเพิร์นอันนี้
คนทำแบบว่า หวยมกล้ากินได้ไง
โอ้ยอันนี้ก็จะมันแห้ง อันนี้หม้อนี่ค่ะ ไม่ใส่ยังสดสุดเลยเหรอฮะ
อืม
ฟักทองนะคะ
โอ้
นี่เผือกทอง
ตรงแบบค่ะ
ทำอะไรพักกองทำอะไรครับเมนูอะไรครับ
มาม่าผัดใส่เอ้ย หมูทั้งไข่ผัดไข่ฟักทองแล้วก็ไก่ด้วย
โอ
ยอ้ด
ดูข้าวสุกหรือยังครับเนี่ย
แกงนี้ข้าวสุกยังคะ
สุกยังครับ
นี่ ข้าวสุกแล้วค่ะ
สุกแล้วนะครับ เอาไม้ออกก่อนไหม
ยามนะแม่ฮอดได้นี่น่ะ
ได้อยู่ ได้อยู่ไหม
น่าจะได้ค่ะ
เชฟ ได้อยู่
ได้เลยหนูว่านะหนูว่าได้แล้วล่ะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
เว้ย
เป็นข้าวต้มเลย
ไปข้าวต้มกินปะ เอาไปใส่ข้างๆบ่
เออ เอาลงต่ำๆอีกสักหน่อยนะ วงใหญ่เลยครับนี่
วงนี้วงใหญ่อ่ะ
วงใหญ่เลย
ได้อะไรกินคะวันนี้ แล้วก็ไข่ อ๋อไม่กล้าเอา
<laughs>
<laughs> กลัวจังสั้น ก็เดี๋ยวบอกน้องๆก่อนนะคะว่าจะกลับแล้ว
เออ
วันนี้ก็สนุกมากค่ะ
น้องก็กำลังจะกลับเหมือนกัน
ใช่น้องก็กำลังจะกลับเหมือนกัน ปีที่แล้วก็มา ปีนี้ก็มาอีกนะคะ ใครสนใจนะ ใครที่อยากสมัครรอดอก็มาสมัครที่นี่ได้ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเจอแหม่มแน่นอน
อ่า
เจอหมูเทศด้วย แล้วก็เจอครูทุกคนนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้แหม่มก็ขออนุญาตไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายหน่อยกลับมานะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ